วันพยายามสวยมีอะไรบ้างครับได้รับอะไรบ้างครับ
ครับรางวัลพยายามสวยนะครับมีเงินสด หนึ่งพัน บาทนะพร้อมถ้วยรางวัลครับ มีสายสะพายด้วยนะครับครับเชิญด้านหน้าครับ
และรางวัลพยายามสวยในค่ำคืนนี้ได้แก่หมายเลข หมายเลขสองครับ
หมายเลขสองนะครับ น้อง อานาตาเซียนะครับหรือ น้องสิริวันนะครับสุพรรณบุรีราชวิถีแฮปปี้สมายนะครับนามสกุลยาวยาว นะสมตัวเลยฮะ ครับ มอบสายสะพายนะฮะของสายสะพายสวมสายสะพายให้กับ ผู้เข้าประกวดนะครับ หมายเลขสองนะฮะที่ เป็นได้รางวัลนะครับ รางวัลพยายามสวยนะฮะ นะนะครับก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ นะสมเกียรตินะของผู้เข้าประกวดนะนะหมายเลขสองในค่ำคืนวันนี้นะครับในงานลอยกระทง นะวัดซึ้งล่างนะครับซึ่งก็เป็นประเพณี นะที่เราสืบสานสืบทอดกันมาช้านานนะรุ่นต่อรุ่น นะครับ วันนี้เราก็ทำให้ เยาวชนรุ่นหลังนะได้เห็น ใน การจัดกิจกรรมนะวันลอยกระทงในค่ำคืนวันนี้นะครับครับก็ขอบคุณนะครับ คุณครูนะกนกพรสมจิตตัวแทน คุณครูวัดซึ้งล่างนะครับครับก็
และรางวัลสุดท้ายในรอบนี้นะครับคือรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับ
ครับรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับก็ผมขอเรียนเชิญนะครับ คุณวันโชคมายวันนะครับหรือเสียเพชรนะขึ้นมอบรางวัลบนเวทีครับขอเรียนเชิญครับ
ครับขอเรียนเชิญเสี่ยเพชรครับเรียนเชิญครับ
ครับก็ต้องขอบคุณท่านนะที่ได้ให้การสนับสนุน
รางวัลขวัญใจมหาชนได้อะไรบ้างครับ
โอ้ได้นะครับมีเงินสด สองพัน บาทนะครับพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายนะครับ นี่ก็เป็น ขวัญใจมหาชน คือได้ขวัญใจมหาชนนี่ได้ พวงมาลัยใช่ไหม <laughs>
ใช่ครับคนทำบุญกับเราเยอะที่สุดครับ
ครับโอ้โหนะครับ
และรางวัลขวัญใจมหาชนได้แก่หมายเลข หมายเลขเจ็ดครับผม
หมายเลขเจ็ดคุณรัชนกปลายเนินมีหนอนมีหนองฮะไม่มีหนอนมีหนองนะฮะหรือ น้อง สิรินะฮะ
ริสิริรีนะครับแล้วเธอจะเข้าฟาสแท็กห้าคนสุดท้ายด้วยนะครับ
<laughs> สิริ เออนะครับนี่ฮะครับก็เรียนเชิญนะฮะ มอบ สายสะพายนะครับให้กับผู้ได้รับรางวัลนี้นะขวัญใจมหาชน นะ นะครับ นี่ครับคือความสวยงามที่ กำลังใจนะของ พี่น้อง ทุกๆท่านเนาะที่ได้มาร่วมเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดครับวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณ นะครับคุณวันโชคมาไม้วันหรือเสียเพชรของเรานะที่ขึ้นเวทีนะมอบรางวัลให้กับสาวงาม นะผู้ได้รับขวัญใจมหาชนนะในงานลอยกระทงวัดซึ้งล่างนะในประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
ครับผมจะประกาศผู้ที่เข้ารอบห้าคนสุดท้ายในค่ำคืนนี้เลยนะครับ และผู้ที่เข้ารอบห้าคนสุดท้ายหมายเลขแรกได้แก่หมายเลขเจ็ดนะครับเธอที่ได้รางวัลขวัญใจมหาชนนะครับขอเสียงปรบมือครับ
อ่านะครับหมายเลขเจ็ดนะรัชนก ปลายเนินมีหนองฮะ หรือน้อง สิลีนะครับ
ครับและผู้ที่เข้ารอบ ท่านที่สองนะครับได้แก่หมายเลข หมายเลขแปดครับ
หมายเลขแปดบุญ ศิยากรเลมนะครับหรือน้องบีสนะครับ
ครับต่อไปนะครับผู้ที่เข้ารอบนะครับ ห้าคนสุดท้ายนะครับ ได้แก่หมายเลข หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามนะครับน้องแม็กนะครับหรือกิทนัท ชยาเขมสุขนะนะครับหมายเลขครับเชิญนะครับเชิญครับ โอ้ไฟแสบหน้า
และผู้ที่เข้ารอบคนที่สี่นะครับ
ครับ
ในค่ำคืนนี้ได้แก่หมายเลข หมายเลขห้าครับ
หมายเลขห้านะครับคุณณัฐลิกาสรรเสริญหรือน้องไอติมนะ
และผู้ที่เข้ารอบคนสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับได้แก่หมายเลข หมายเลขหนึ่งครับ
ครับหมายเลขหนึ่งนะฮะวันรสนะจงอุทัยไพศาลนะหรือน้องติ๊ดตีนะฮะ
ขอเสียงตบมือให้กับห้าสาวงามทางด้านหลังด้วยนะครับ
ครับนี่นะครับ
เธอไม่ได้ไปต่อนะจ๊ะไว้โอกาสหน้านะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะ
ครับขอเรียนเชิญ
เชิญลงทางหน้าเวทีเลยนะห้าสาวงามนะครับ
ห้าแสงงามนะครับวันนี้เราได้ห้าคนแล้ว
ใช่ครับต่อไปครับให้ห้าสาวงามนี้เรียง number ใหม่นะครับ
ครับ
จากน้อยไปหามากทางด้านหลังครับ เราจะตอบห้าคำถามนะครับสำหรับที่จะชิงมงในรอบสามคนสุดท้าย
ครับ
นะครับ
โอเคครับ
และคำถามห้าคนสุดท้ายมาแล้วนะครับ ขออนุญาตเรียงจากน้อยไปหามากนะครับได้แก่หมายเลขหนึ่งครับ
ครับ หมายเลขหนึ่งนะครับคุณน้องติ๊ดตีนะครับหรือวรรณรสจงอุทัยไพศาลนะครับ ครับ คำถาม มีอยู่ว่า ในวันที่โลกมักจะพูดถึงความไม่เท่าเทียม นะ อะไรดุลละ อ่าท่านอ่านนะ
คำถามนะครับในวันที่โลกมักจะพูดถึงความไม่เท่าเทียม คุณคิดว่ามีความเท่าเทียมอะไรบ้างที่มันมีอยู่แล้วและดีอยู่แล้วที่คุณประทับใจ คำถามนะครับในวันที่โลกมักจะพูดถึงความไม่เท่าเทียม คุณคิดว่ามีความเท่าเทียมอะไรบ้างที่มันมีอยู่แล้วและดีอยู่แล้วที่คุณประทับใจครับ
ค่ะ นานาจิตตังต่างคนต่างความคิดนะคะ ถ้าถามน้องติติน้องติติยังไม่ น้องติติเขายังไม่ขอเลือกความเท่าเทียมอะไรต่างๆ เพราะว่าสิทธิมนุษยชนทุกคนมีความเท่าเทียมกัน เพราะทุกคนบนพื้นแผ่นดินไทย ในหลวงพระบาทสมเด็จพระ รัชกาลที่เก้าได้กล่าวไว้ว่า ไม่ว่ามนุษย์ทุกคนที่อยู่บนพื้นแผ่นดินไทย มีสิทธิและเสรีภาพที่เท่าเทียมกัน แต่ถ้าอยากจะให้น้องติตินะคะ บอกถึงความเท่าเทียมน้องติติอยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนเปิดรับเพศที่สามมาก ให้มากกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าเป็นมนุษย์เลือกเกิดได้ที่ไหนเล่า หากเลือกเข้ามีจิตคิดหลากหลาย มีทั้งหญิงทั้งตุ๊ดและผู้ชาย อีกไม่วายมีทอมล้วนปนกัน เป็นมนุษย์จะดีได้ใช่เปลือกนอก ต้องบ่งบอกด้วยใจที่ยึดมั่น เขาก็คนเราก็คนเช่นเดียวกัน จนจดจำเป็นคนดีของสังคมขอบพระคุณค่ะ
นั่นคือคำตอบของหมายเลขหนึ่งนะครับ
ครับเรา
ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญหมายเลขสามครับ
ครับนี่ เป็นคำตอบที่ เบ็ดเสร็จ <laughs> ครับ เล่นของกันด้วยนะ ครับ
คำถามของหมายเลขสามนะครับ ในเมื่อคุณเป็น แอล จี บี ที คิว หรือกลุ่มเพศทางเลือก คุณมีวิธีการทำให้คนที่ไม่ยอมรับในการเป็น แอล จี บี ที คิว หรือกลุ่มเพศทางเลือกให้ยอมรับและสนับสนุนอย่างไร ในเมื่อคุณเป็น แอล จี บี ที คิว หรือกลุ่มเพศทางเลือก คุณจะมีวิธีการทำให้คนที่ไม่ยอมรับ กลุ่มเพศทางเลือก ให้ยอมรับและสนับสนุนอย่างไรครับ
อันดับแรกนะคะ น้องแม็กต้องพูดถึงเรื่องของการกระทำค่ะ เพราะว่าถ้าเราทำดีคิดดีพูดดีนะคะ ทุกคนจะย่อมยอมรับเราเองค่ะ เหมือนที่น้องแม็กมาวันนี้ มาประกวดงานลอยกระทงที่วัดซึ้งล่างนี้ค่ะ น้องแม็กตั้งใจและฝึกฝนเป็นอย่างดีนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ มองความดี อ่าและการกระทำเป็นหลักนะคะ ขอบคุณค่ะ
นั่นคือคำตอบของเธอครับหมายเลขสามครับ
ครับ
ต่อไปเรียนเชิญหมายเลขห้าครับ
หมายเลขห้านะครับคุณณัฐลิกานะสรรเสริญหรือน้องไอติมนะ
คำถามของหมายเลขห้านะครับ ในชีวิตของคุณถ้าเลือกถ้าเลือกระหว่างสิ่งที่ต้องทำสิ่งที่ควรทำและสิ่งที่อยากจะทำคุณจะทำสิ่งไหนก่อนเพราะเหตุใด ในชีวิตของคุณ ถ้าให้เลือก ระหว่างสิ่งที่ต้องทำสิ่งที่ควรทำ และสิ่งที่อยากจะทำคุณจะทำสิ่งไหนก่อนเพราะเหตุใดครับ
ค่ะสำหรับน้องไอติมนะคะ ถ้าให้เลือกระหว่างสิ่งที่ต้องทำและสิ่งที่ควรทำนะคะ น้องไอติมนะคะ ขอเลือกสิ่งที่อยากจะทำค่ะเพราะทุกคนนะคะ มีสิ่งทุกสิ่งที่อยากทำอยู่แล้วนะคะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องการนะคะ สิ่งที่ควรทำอาจจะเป็นบางเรื่องอาจจะเป็นข้อบังคับของเขาค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องไอติมขอฝากไว้ว่า นิ้วทั้งห้านิ้วไม่เท่ากันฉันใด คนเราความสามารถก็ไม่เท่ากันฉันนั้น บางสิ่งที่เขาขาดเราอาจจะมี หรือบางสิ่งที่เขาดีเราอาจจะด้อย เพราะฉะนั้นนะคะ คนบนโลกนี้นะคะล้วนเกิดมาเพื่อเติมเต็มกันและกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
นั่นคือคำตอบของเธอครับหมายเลขห้านะครับต่อไปเรียนเชิญหมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดนะครับน้องรัชนกปลายเนินมีหนองนะครับ
มีหนองครับไม่ใช่มีหนอนครับ ยังไม่ถึงหนอนครับ คำถามของเธอนะครับ ในขณะนี้โลกของเราเต็มไปด้วยความขัดแย้ง และเต็มไปด้วยความรุนแรง คุณคิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่บรรเทาสภาพที่เป็นอยู่ได้ ในขณะนี้โลกของเราโลกของเรานะครับ โลกลอลิงนะครับ เต็มไปด้วยความขัดแย้ง และเต็มไปด้วยความรุนแรง คุณคิดว่าจะเป็นสิ่งไหนนะครับ ที่จะบรรเทาที่เป็นอยู่ได้ครับ
ค่ะ สำหรับความรุนแรงนะคะ หนูว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงแบบให้มาเที่ยวงานวัดอย่างนี้ค่ะ ลดการรุนแรงและเพิ่มความสามัคคีในชุมนุมในชุมชนได้ดีด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นั่นคือคำตอบของเธอครับ และผู้เข้ารอบคนสุดท้ายนะครับ หมายเลขแปดครับ
หมายเลขแปดนะครับคุณกด
เหลือซองสุดท้ายนะครับผม
นะหมายเลขแปดน้องบีสนะครับ คุณยิสากอเลมนะครับ
ในเมื่อคุณได้รับคัดเลือกจากคณะกรรมการให้ผ่านเข้ารอบ ห้า คนสุดท้ายในค่ำคืนนี้ คุณจะมีวิธีการอย่างไรที่ทำให้คุณได้รับตำแหน่งสูงที่สุดในค่ำคืนนี้ครับ ในเมื่อคุณได้รับคัดเลือกจากคณะกรรมการให้ผ่านเข้ารอบ ห้า คนสุดท้ายในค่ำคืนนี้ คุณจะมีวิธีการอย่างไรที่ทำให้คุณได้รับตำแหน่งสูงสุดในค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะสำหรับบีนะคะบีทไม่สามารถบังคับใจเขาได้หรอกค่ะว่าให้เขานั้นมาชอบบีทแต่บีทมีสามนอค่ะให้ท่านท่านคณะกรรมการได้เห็นและได้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะหนึ่งนอแรกนะคะหน้านอกที่บอกความงามหน้าในที่บอกความดีและหน้าที่ที่บอกความสามารถค่ะสามนอนี้แหละค่ะจะทำให้ทุกๆคนได้เห็นว่าบีทเนี่ยมีศักยภาพและพอและค่ำคืนนี้บีทสมควรที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศในค่ำคืนนี้ค่ะและสุดท้ายนี้บีทอยากจะฝากทุกคนไว้ว่าจงเติบโตกับความผิดพลาดจงเฉลียวฉลาดกับความผิดหวังจงเมตตากับความรู้สึกที่เกลียดชังแล้วเป็นคนดีที่ดังดีกว่าเป็นคนดังในทางที่ไม่ดีขอขอบคุณค่ะ
นั่นคือคำตอบของเธอครับ
นี่ฮะ นะครับสุดยอดนะ
ตอนนี้ก็หนักใจคณะกรรมการเนาะ
หนักใจนะคณะกรรมการ
ทั้งห้าท่านได้ตอบคำถามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะให้น้องๆทั้งห้าท่านเนี่ยได้พักอีกสักครู่เพื่อให้กรรมการได้รวบรวมคะแนนนะครับ
ครับ
และรอบต่อไปเราจะประกาศรางวัลที่รองชนะเลิศอันดับสามและรองชนะเลิศอันดับสี่
ครับ
และเหลืออีกสามคนจะตอบคำถามอีกหนึ่งครั้งเพื่อชิงมงครับ
ครับอ่านี่ครับก็คือ
ตอนนี้รอสักครู่ครับน้องๆพักผ่อนทางด้านหลังก่อนนะครับ
เชิญครับ
ตอนนี้เชิญกลุ่มบาสโลตำบลวันยาวนะครับมีเพลงเพราะๆขึ้นมาร้องให้พวกเราได้ฟังนะครับเรียนเชิญพี่ธัญทิพย์ครับพี่แป๋วครับเรียนเชิญครับ
ครับเรียนเชิญครับอ่า เชิญครับเชิญครับ เอาบาสโลทั้งหมดขึ้นเวทีนะเต้น ครับก็ ในค่ำคืนวันนี้นะครับ งานลอยกระทงวัดซึ้งล่างของเรานะครับก็ การประกวดอีกสักครู่หนึ่งก็จะรู้ ผลของ การประกวดนะครับของผู้เข้าประกวดทั้งห้าท่าน ในการประกวดมิสหัวโปกนะฮะ วันลอยกระทงวัดซึ้งล่างนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับเรียนเชิญครับนักร้อง ครับขอเสียงปรบมือนะครับให้น้องแป๋ว นักร้องในค่ำคืนวันนี้นะครับ
จะสักกี่ปีให้รอรอพี่ก็รอได้ ขอเพียงอย่าเพลออย่าเปลี่ยนใจ เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง อดทนตั้งนานรอสุขดังฝันเป็นคู่ครองเพราะความรักที่เคยหมายปองพ่อเนื้อทอง ของฉัน จะสักกี่ปีให้รอตรงนี้ก็รอไว้ ก็รอมาแล้วตั้งมากมายจะรอเรื่อยไปให้เธอสงสารโปรดจงเห็นใจอย่าตัดเยื่อใยมีต่อกัน เพราะความรักที่คงมันไม่พันไม่แปรแม้สักนาที รักก็ไม่คลาย หัวใจ จะหลับตานอนกลางใจ ยังส่งใจไปหาทุกที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปีเธอจ๋าเธอฟังให้ดี ที่มีให้เธอผู้เดียวจะสักกี่ปีจะรอรอพี่จนหมดลม จะรอความรักมาชื่นชม รอแม้นานนมก็ยังแน่นเหนียว ไม่เคยสนใจชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยว รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียวรักคนเดียวน้องจึงต องรอ รักเธอไม่คลายสุขหัวใจสุขหัวใจจะหลับตานอนครั้งใดยังทรงใจ ไม่หาทุกที รักเธอไม่คลายสุขหัวใจเพียงล้นข้ามปีเธอจ้าเธอฟังให้ดี รักที่มีให้เธอผู้เดียว จะสักกี่ปีจะรอรอพี่ จะรอความรักมาชื่นชม รอแม้นานมก็ยังแน่นเหนียว ไม่เคยสนใจชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยว รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดียวรักคนเดียวน้องจึงต้องรอ ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
สุริยา ลวดลาลับนานเนิ่นจนเกินนับ วันเดือนปี นั้นลิบลัง มา ทีแม่นางเมรี ถูกมอมเมา ด้วยพระรส สวามีคิดจะหลบหลี จากนงเยา ใช้ อุดา ร้องมันเมาให้เมลีกินเหล้า จนเมาไม้ชมยุพิน เป็นนารีรักหญิงในสามี ยังหลงไหล จึงไม่แข็ง ละแวงใจว่าเป็นคนอุบาย จากสามี ลงเพลินลิ้ม จนผู้ไม้พอสว่างคืนใจ ก็มองไป ไม่เห็นตลก ยังเคยมีนางตกโศกี แทบวางวายหรือมันลบ มาหมดรักทราบว่านางเป็นยักษ์ หรือเหตุภัยแม่นางร้อนใจ ก็ติดตามจนพันพบ พัดสดาแต่ทะเลพังงา ทั่วเขตคามมืดสนิท พางติดตามแม่นางทุกคำจึงขาดใจ แม่พี่ไม่กลับ มารับฝันจะถวายชีวัน ไม่หวั่นไหว พระรถกับฝันนางก็กันใจตายนะ น่าเวทนาเนื้อแท้ ที่แน่นักผิดที่ตัวเป็นยักษ์ ต่างองศา แต่ใจแน่วแน่ แห่งการดาจะมีใคร
หนู เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายภาพด้วยนะ
ไหมล่ะ
พี่จะร้องเพลงกับไอ้น้องแดง
เทียบจอมใจ รักเขาข้างเดียวเหมือน
เนี่ยก่อนนี้เอาข้าง ตรงนี้นะ
ก็เหนียวนึ่งถ้อยโบราณนั้นซึ้ง
ตรงนี้นะ กล้องนะอย่ากดสีแดงนะ เหมือนถ่ายวีดีโอไว้
น่าเลื่อมใส เป็นสตรี จะต้องจำใจอย่าเที่ยวหลงรักใคร
เนี่ยคนร้องก่อนด้วย โอเคแค่นั้น
อย่าลืมตนยังมีรักแท้ที่แน่วแน่นอนรักพี่มาบอกให้น้องรัก จริงๆสักต้นเพราะรักกับพี่ไม่ว่ามีหรือจน ต้องถูกเลือดร้อนเพราะน้องก็คนใจเดียวต้องถูกเลือดร้อนเพราะน้องก็คนใจเดียว เออเออ เออ
นี่ถ่าย นั่นถ่ายรูปถ่ายรูปนี้นะ
เอกพระเอก
แดงไปไหนเนาะนี่เนาะ พระเอกแดงไปไหนวะ อ่า พิธีกรสายไปทางไหนคะ
ขึ้นเวทีเลยค่ะ ครับเราฟังเพลงนี้กันนะ ขอบคุณ
เจอกันอีกแล้วนะคะ นี่ พิธีเกินนะเนี่ย สาธุกลับไปบ้านขอให้เมียตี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 
สีเลือกไป ลาว่ามาระหว่างสองคน
ยอมรับว่าน้องสับสน
ด้วยเหตุผลข้อใดสงสัย
ถ้าเลือกผู้พี่ผู้น้องก็ดีบ่อาจตัดใจ และผู้น้องก็คิดเสียดาย ได้หัวใจหักเอง
จึงได้สองคนต้องมีหนึ่งคนเป็นเจ้าของใจ
ขอบคุณนะคะ
มอเตอร์ไซค์ยังซ้อนสามได้
แต่เรื่องคู่ใจบ่ได้ดอกนา
แต่บัตรใจ
เป็นผู้ชาย
ไม่สองได้ละ
ชะ เท่าเท่าน้องจะหาว่ามีผัวสองคนมาอยู่นำกัน
เลือกสองคนได้บ่ โอ้ยน้องสมเจ้ากันนะ
สีหนาวน้องเอาอายมีสิทธิ์เลือกได้หนึ่งคน
เอาสองคนลด
อาสิพาคนสาจนจน
หัวใจน้องมักสองคนบ่อาจตัดคนเลือกอีกคนได้
ถ้าเลือกบ่ได้ในฐานะอายก็สละให้น้องประเพณีที่ชายเอาก่อนน้องก็ยอมถอนตัว จากไป
ตกลงไผสิเอา
เอาทั้งสองแม่นบ่น้องแม่นอาย แล้วน้อง
น้อง
จังได้ก็ไปหาผัวใหม่
จังใด
ไอ้ขอบายบาย
ยังไม่ได้แต่งเลยไล่ไปมีผัวใหม่
เลือกสองคนได้บ่ โอ้ยน้องสมเจ้า
สิเอาน้องเอาอายมีสิทธิ์เลือกได้หนึ่งคน
เอาสองคนลด
ฟ้าสิพาคนสาจนจน
หัวใจน้องมักสองคนบ่อาจเป็นคนเลือกอีกคนได้
ถ้าเลือกบ่ได้ในฐานะอ้ายขอสละให้น้องประเพณีพี่ชายเอาก่อนน้องก็ยอมถอนตัวออกไป
ตกลงไผสิเอา
บ่เอาทั้งสองแม่นบ่น้องแม่นอาย
แล้วน้องสิเฮ็ดจังใด
ก็ไปหาคนใหม่หมู่อ้ายขอ บายบาย
บายบายไว้เจอกันวันที่สิบเจ็ด
บายบาย ครับขอบคุณครับน้องแดงนะที่ได้มาร่วมร้องเพลงกันนะครับก็เป็นเพลงสุดท้ายขอบคุณเสียง